เฒ่าแก่พาไปแล่นว่าวพี่น้องนี่ว่าว เอาว่าวไปนำนะ ว่าแม่นสิพาไปเบิ่งว่าวโอ้พาเอาว่าวไปแล่น สามกิโลเพิ่นน่ะจักหม้องใดบุพี่น้องเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
ฮะ ว้าวข้าง เกาหลีเลี้ยวเบิ่งเพียบพี่น้องเอ้ย เกาหลีหัวรอเบาผีดาดา พี่น้องคนบักหลายนะ <laughs> มืดคนหลาย พอมันจิตตกใส่หัวคนเบาๆอยู่ขาน่ะ เฒ่าแก่กับพ่อเฒ่าแก่ ฮะ เบิ่งพี่น้องเฒ่าแก่พามาแลน เย็นแหอยู่ นั่นน่ะ <laughs> พี่น้องคนเล่นบักหลายเลย <laughs> ล่มคอยพี่น้อง
ลมเบาพี่น้องลมบ่แห้ง
เบิ่งว่าวเกาหลี
ไปเบิ่งว่าวเกาหลีครับไปถ่ายว่าวเกาหลี ขึ้นง่ายครับ
อืม เบิ่งไผนั่นอยู่อยู่ล่มสักมากเลยนั่นตัวนั้นแหมพูดล่ะ ที่หางมันเป็นลูกมันน่ะนะดูดิ
อืมขึ้นดีมาก
อืม
นิ่งเลยอ่ะ
นิ่งครับ
เบิ่งพี่น้องคนหลายคัก นี่เป็นสถานที่เล่นว่าวเด้อพี่น้องนี่บางคนก็ถามว่าเล่นว่าวผิดกฎหมายบ่นี่ผิดบ่พี่น้อง มีฮอดหม้องให้เล่น
แต่ว่าลมคอยนี่มาเสียวจุฬาขึ้นก็สิบ่ได้ขึ้นครับ
นะ ลม
ลมมันเบา
รออีกหัวหนึ่งก่อน พ่อใหญ่หาหม่องจอดรถใส่เนาะจะว่าเขามาบอกรวยอีหลีเด้ก็ได้
ว่ามาติเนาะ
อืม
แกไปจอดตรงที่รถใหญ่
อืม กูอยากจอดใส่ก็จอด มึงพี่น้อง เว้นเว้นยับมาเล่นหลาย ให้เว้นแล่นก็ได้ เอาเนี่ยสั่นสั่น เอาลองดู นี่นี่ เอาเลยเอา
줄, 줄 피야지 이제. 야, 그만 가. 안 가도 돼. 줄, 줄, 줄 풀어줘, 줄.
ลองลองลอง คนหลายพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องคนเล่นก็หลายอยู่ดอก วาวก็ต้องระวังคนเพราะว่าวาวเขาบ่คือคนอื่นหัวแหลม คนเล่นหลายหลาย เพียวาวเต็มท้องฟ้าเลย ระวังคนกับฟอง บ่าวเดบ่าวเบนพี่น้อง พี่น้องสิได้เอาวาวนกลงแล้ว เพราะว่าคนมันหลายอันตรายหัวแหลม <laughs> ต้องไปเล่นอยู่ทงหน้าพี่น้องวาวตัวนี้ มันซ้ายไปซ้ายมานะพี่น้อง พอย้ายเราสิไปกินอันนั้นแล้ว ดิ <laughs> ไป
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับญาติมันโตใส่หัวเพิ่นนะมันบ่คือวาวชาวบ้านเขา <laughs> ล่มกับว่าแห้งครับ คนหลายนะครับพี่น้องอันตรายนะ คลิปนี้กับผ้าพี่ผ้าน้องเอาวาวมาโชว์นะครับผมวาวไทย แต่ว่าก็ล่มบ่ค่อยดีนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับก่อนคลิปหน้าครับ บ่าวเว้นบ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไปละ บ๊ายบาย